กูว่า A แน่นอน A แน่นอน
เอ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 
ไปวาง โอ้โหพี่กูว่ากูตายแหละพี่
กูอยู่กูอยู่กูยังอยู่น้องมึงไม่ตายเออ
สวยนุชา ขวามึงนุชา ขวา
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เออตาเออ ควยแม่งเหนื่อยขาย
เอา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 เดี๋ยวได้ต่ออีกรอบเดี๋ยวก่อนไอสัตว์เอาไม่มีคิดด้วย
ไอสัตว์เอา ไอ้เหี้ย
ไอ้เปรมมึงทำอะไรลงไป
อีเดียต
โอ้ยคุย้เอ้ยเหี้ย
โอ ยเฮียจบดีๆไม่ชอบสัตว์ลูกแคนไอ้เฮีย โอ้ย
อะไรอะทำทำเพื่ออะไรเนี่ยทำเพื่ออะไร
ไอ้เปรมมึงเป็นเฮียอะไรมึงเอ๋อปะเนี่ย เฮียคิดก็ไม่ซื้อไอ้สัตว์แม่งเป็นตำรวจภาษาเฮียแล้วมึงอะไป
แล้วมึงแล้วมึงไม่ไปเก็บชิดวะ
เออไอ้บอสมีคิดไหมเนี่ยเมื่อกี้
ครับแบบไม่มี
อ๋อไม่มีครับ
โอ้โหไอ้เฮียพอกันเลยสัตว์
บี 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 บี
เหนื่อยอีกแล้วไอ้เฮีย ทรมานว่ะไอ้สัตว์บีบีไอ้เฮียมันเข้าบีแล้วลูกๆเอ้ยเฮียตรงหน้าต่างมึงระวังเลย
ไม่ใช่นัชชาไม่ดูบีวะ
เสร็จที่อะไรสัตว์
อุ้ยเฮียมันหนักอยู่ไหมครับ
ไปกูน้ำให้กูน้ำให้กูเลื่อนน้อย ตรงรถเต็มเลยโอ้โหตรงรถเต็มเลย
โอ้ โห
โอ้โหมึงเล่นปืนเฮียอะไรมึงเนี่ยไอสัตว์
อีเดียต
โอ้ยเล็งเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
แล้วมึงรู้ไหม overtime เกมเนี่ยแม่งอ๋อเฮียกูนึกว่า
เสมอเสมอ
ไอเปรม
น่ะ
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะฆ่าพ่อมึงไอเปรมไอ้เฮีย
คุยเอ้ย
เฮียกัดฟันเล่นกว่าจะจบสัตว์
เพื่อที่อะไรเนี่ยเพื่อที่อะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอเปรมมึงเป็นเฮียอะไร โว้ยเอ้ย แม่งเขาอุตส่าห์แบกไอ้เหี้ยแทนที่จะน้อมรับไว้เอาควายขวิดทิ้งอีกไอ้เหี้ย เอาเขาขวิดทิ้งอีกไอ้เหี้ย
สร้างตำนานอีกแล้วไอ้เฮีย
โอเคครับพอมันก็เป็นเพียงแค่สีสันมันมันแค่เกมครับผมเราอย่าไปคิดมากครับ
อ๋องั้นงั้นอีกงั้นอีกตาโห
ไปเล่นกับพ่อมึงไอ้ตาไอ้เหี้ย
ไปบีเลย
เอาเอาเอา
<laughs> แล้วสมองไปข้างนอกอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่งเลย เอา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 
อืมเป็นตำรวจส่วนกลาง
โอ้ย
ถ้าตำรวจจะเป็นพวกท้องถิ่นอะไรอย่างงี้
เฮีย
โอ้โหแม่งวิ่งเอามีดมาฟันกู
เชื่อมัน
โอ้โห
ผมว่ามันก็ผมว่ามันก็ยิงพี่นะไอ้เหี้ยจริงเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
โอ้โหมึงเอาอีก
ปืนออฟไอ้เหี้ย
อยู่บนหัวอะ
ขึ้นได้ไอ้เหี้ย
ขึ้นได้
อุ้ยโอ้โห
ตอนหนัก
บอลหลังมึงอะหลังมึงไอ้บอล
สัตว์
มันเห็นไอ้ยิงเห็นมันไม่ยิงไม่ยิงไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่น่าใช่หนึ่งนะ
มิดมิด มิดเอเอเอช็อตเอช็อต เอช็อตแล้วก็เอลองเอลองสองตัว เอช็อตสอง
มันยังไม่รู้ผมอยู่ผมจะอ้อมผมจะอ้อม
สองบัว
สู้ๆครับ
ยิงถังยิงถัง
ติดถังหมดเลยเหี้ย
เป็นรูอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยมึงซื้อออฟเหรอซื้อทำไมวะ
เรียบร้อยไอ้เหี้ยเอาปืนไปแจกให้เขาไอ้เหี้ย
ไหนไหนอะ
นั่นน่ะ <laughs> ไม่เห็นมันไม่เห็นหัวด้วย
ข้างหน้าสองตัวเลย
มีมิดตัวหนึ่ง มิดขวา
อยู่ไหน
มิดทางขวาเลยไอ้เหี้ยมีในบีมีอุโมงค์บีตัวหนึ่ง
อุโมงค์เหรอ
เฮ้ยเผลอโยนปืนแม่งกูนึกว่ากดจีปิง
อุโมงค์บีตัวหนึ่ง ไอ้ไรเหี้ยแต่พี่ผมกำลังโอ้โหพี่
โอ้โหแม่งโยนมากี่อย่างไอ้สัส
ใช่
โอ้กูว่ากูเล่นเฮียมีคนเล่นเฮียกูไอ้เปรมศูนย์ห้าไอ้สัส
มาละเอาจริงละหมดเอาจริงละ
พี่หัวจริง
เอาจริงแล้วจริงแล้ว
ไอ้เปรมมึงฆ่าสักตัวดิ
ได้พี่ผมโชว์เอาจริงเอาจริงอะ
พี่เปรมเขา assist หนึ่งเลยนะพี่
โอ้โห
ผมเอาจริงอะผมเอาจริงอะ โอ้โห
ตอบด้วยเหี้ย
โอ้ควาย
เข้าไหนอ่ะ
อุ้ย พ่อมึงอะ timing แบบ
อุ้ย
อยู่ทางเดินขึ้นบีอะตัวหนึ่งอะโหลดไหมพี่โหลดกันไหมพี่โหลดกัน
เออโดยการโดยการแบบยิงทะลุอย่างเงี้ยพี่โชว์
โอ้โห แม่งตกใจเฮีย
เกมที่นี่ทำโลกหัวใจได้เลย
โน้ใจกับเริ่มจากคนที่ไม่เคยเป็นอาจจะเป็นก็ได้นะครับถ้าเล่นเกมเฮียนี่ ไอเปรมมึงฆ่าสักตัวดิ
เกมนี้แหละพี่เกมนี้แหละเกมนี้แหละ
เนี่ย
เออเชื่อกูเชื่อกูพี่เชื่อกู
เกมเกมเกมนี้นะเกมนี้แน่นะ
ข้างล่างข้างบนก็มีข้างล่างก็มี
ไอเปรมโอ้ยหนึ่งคิวแล้วหนึ่งคิวแล้ว
ซ้าย ซ้ายหมดเลย
อุ้ย ผมต้องวาง ไอ้สัส เออเหี้ยแต่แม่งโคตรเหี้ยนะบางทีแม่งยิงไกลแม่งตายเลย
ไอเปรม
ไอ้
หันไปแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
ไปไปบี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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยยิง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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เอาเลยเลยเลย ไปแล้ว
โอ้
ผมมาแหกกันนี่
เฮ้ยปาไฟติดตัวเอง
โคตรปัญญาอ่อนปืนวิ่งยิงไอ้บอสมึงหันไปยิงเพื่อนตัวเองนะพี่อะไร
นี่ทำอะไรกัน
ไอ้ชี้ก็มันยิงกูไอ้สัตว์กูก็ต้องใจดี